สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสบดีแล้วนะครับสีส้มสีส้มนำโชคให้ทุกท่านนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ2คลิป2คลิปนะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิ บ่ายโมงตรงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะฝากกดติดตามด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อการแจ้งเตือนว่าคลิปช่อง vip tammada มาแล้วนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลืมๆกันไปนะครับ วันนี้คือเช้ามี5 6 7นะครับเน้นที่5กับ7นะ จะลูดจะวิ่งก็ได้นะครับ5กับ7นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ส่วนสายวินก็5 6 7 9 0 2 3นะครับวินบนล่างนะ ถามว่าเอาหมดทุกตัวนี่เหรอ ความจริงไม่ใช่นะครับเรียงกันออกมาแล้วก็มาเลือกเอา หาเด่นมาตัดเอานะครับมาคัดเอานะครับเด่นเสี่ยงๆนะครับความการลงทุนก็มีความเสี่ยงเป็นธรรมดานะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ส่วนสายเจาะนะครับ7007711772277337นะครับ ส่วน5นะครับก็คือ0550155125523553นะครับประมาณนั้น ส่วนใครจะ รูดนะครับรูดก็5กับ7นะครับถ้าชอบนะหรือว่าใครบางคนก็ชอบ6นะครับประมาณนี้ชอบส่วนตัวก็คือ5กับ7นะประมาณนี้นะครับ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งได้ยิ่งดีนะครับส่วนเลขวินนะเลขวินตามนี้นะครับเลขวินนะครับ5 6 7 9 0 1 2 3นะครับ ส่วนตัวชอบ7นะครับผม7เลยครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ส่วน 225ก็ชอบเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับ นิเคอิเช้าก็มีตามนี้นะ ส่วนใครจะ ชนชอบค่อยว่ากันนะครับพบกันใหม่นิเคอิ บ่ายนะครับพบกันใหม่นิเคอิบ่าย นิเคอิบ่าย ครับ สำหรับเช้าก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ